สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมนะคะ ในปัญหาความรักนะคะ ว่าเขาจะเลือกใคร ระหว่างผัวเก่าผัวใหม่ เมียเก่าและเมียใหม่ คนเก่าและคนใหม่ เขาจะเลือกใครนะคะ ในช่วงเดือนธันวานะคะจนถึงเดือนกุมภา ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรชาวราศีกุมก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะเพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว add LINE a-m8989 การดูดวงส่วนตัวนะคะจะบอกอนาคต 12 ปี 20 ปี ย้อนหลัง 10 ปี 20 ปีนะคะคุณใช่คู่แท้กันหรือเปล่า ดวงคุณจะรุ่งจะร่วงนะคะโค้ดลับรหัสชีวิตนะคะที่วันเดือนปีเกิดให้คุณมาคุณไขความจริงได้หรือเปล่าว่าเลขอะไรที่ทำให้คุณรวย อาชีพอะไรที่คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นนะคะและก็นะคะสิ่งไหนที่ทำให้คุณหายนะนะคะวาสนาการลงทุนเพื่อนคู่รักอะไรที่ทำให้คุณหายนะ และสิ่งไหนทำให้คุณรุ่งเรืองในชีวิตนี้นะคะคุณจะรุ่งเรืองปีไหนบทสรุปชีวิตคุณนะคะจะเป็นอย่างไรดูได้จากวันเดือนปีเกิดนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ มาดูกันต่อ <laughs> ตกใจสัญญาณเตือน <laughs> ค่ะชาวราศีกุมชาวราศีกุมเนี่ย ตอนนี้นะคะคุณน่าจะเป็นคนที่สายมู นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าหาธรรมะคิดถึงเรื่องเวรกรรมหรือกำลังร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆคิดถึงแต่เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการเงินคุณมันนิ่ง ความรักคุณมันนิ่ง ตอนนี้คุณคิดถึงแต่เรื่องของธรรมะหันหน้าเข้าวัดรู้สึกเหมือน คิดถึงแต่สิ่งดีๆหรือคุณกำลังคิดถึง พระหรือคิดถึงคนที่ไปปฏิบัติธรรมหรือคุณกำลังนึกถึงใครบางคนอะที่เป็นคนดีสำหรับคุณนะคะซึ่งตอนนี้นิ่งๆกันไป นะคะถือความรักนะคะด้วยวิบากกรรมแหละทำให้ความรักของคุณนะคะแล้วก็การเงินนะมันนิ่งไปแน่นอนนะคะคุณมีคนรักเก่าแน่ๆนะคะคนรักเก่านะคะเมียเก่านะคะ แล้วก็ยังมีคนที่ คุณรู้สึกดีนะคะคุณรู้สึกดีกับเขาคุณ ไอ้คำว่ารู้สึกดีและเริ่มมีใจให้อ่ะมันไม่ได้หมายความว่ารักมากมันแค่ผ่านการคุยแล้วอุ๊ยคนนี้คุยแล้วมันคลิกกันคุยแล้วมันรู้สึกดีแต่การเล็งเห็นผลประโยชน์อ่ะค่อนข้าง มาเป็นลำดับแรกแล้วคนคนนั้นก็ต้องเป็นแม่ม่ายซึ่งเป็นคนใหม่นะคะก็ คุณนึกถึงผลประโยชน์นะคะที่จะทำให้คุณสามารถมีเงิน สามารถร่ำรวยได้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่า คุณไปสลับฝั่งกันเอาเองนะคะแต่อุ้มจะพูดถึงคำว่าคุณเนี่ยเป็นคู่ดีลของคุณนะคะแล้ว ชาวราศีกุมเนี่ยน่าจะเป็นผู้ถูกเลือกอะไรเนี่ยทั้ง3คนเนี้ยคุณใครเป็นราศีกุมให้สลับฝั่งกันเอานะคะ ชาว คู่ดิวนะคะคู่ดิวของชาวราศีกุมนะคะ หรือ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่ กำลังมีคนเก่าคนใหม่เนี่ยคนคนนั้นนะคะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ครอบครัวตัวเอง นะคะถึงแม้ว่าเขารักคนเก่ามาก แต่มันมีปัญหานะคะในเรื่องของเวรกรรมทำให้ต้องแยกกันเป็นความรักที่ไม่เท่าเทียมกันเวลาที่เขามั่งมีเวลาที่เขาร่ำรวยเขารู้สึกเหมือนแบบ คือเขามีปัญหาเรื่องของความรักสามเศร้าเข้ามานะคะคนคนนี้ และ เวลาที่เขารวยเขาอาจจะลืมคนเก่าชอบนึกถึงคนใหม่ๆนะคะแล้วก็เวลาที่เขาคบคนใหม่ๆแต่ละคนเขามักจะเห็นแก่ประโยชน์เรื่องของการเงิน เห็นแก่ตัวอะไรที่มันดีกว่าแก่ตัวเขาเองนะเขา จะทำนะคะค่อนข้างเป็นคนเห็นแก่ตัวเรื่องลาภยศอะไรที่มันดีกับชีวิตเขาเขาก็จะทำนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคนเก่าละหนึ่ง แต่ในความรู้สึกของคนคนนี้เขาไม่ค่อยได้ใฝ่หา ใครสักเท่าไหร่นะคะมันไม่ได้มี energy อะไรที่มากมันมี energy ที่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะอยากมีคนใหม่มีมือที่3ก็จริงนะคะแต่ว่าความรู้สึกมันไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวอะไรมากนะคะคือตอนนี้เขารู้สึกผิดหวังนะคะทั้งคนใหม่แล้วก็ทั้งคนเก่า เลือกไม่ถูกก็จริงนะคะ คนเก่า ก็เลือกไม่ถูกรักมากแต่มันหยุดนิ่งกันไปนานแล้วนะคะส่วนคนใหม่เนี่ยก็รู้สึกเสียใจก็วิบากกรรมหรือมีความขัดแย้งแล้วไม่สามารถไปต่อได้เขาก็รู้สึกเสียดายคนใหม่นะคะ ทั้งที่เขามี passion ทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่าแต่ด้วยวิบากกรรมนะคะเขาก็เชื่อนะคะว่าเฮ้ยโชคชะตาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยไม่ได้คบนะคะกับใครทั้งสองคนแล้วมันเป็นความรักสามเศร้านั่นแหละมันมีปัญหาเดียวเลยนะคะคนคนนี้ คือมุ่งหวังในเรื่องของอยากจะมีเซ็กลุ่มหลงเงินลุ่มหลงอบายมุขนะคะแล้วก็มองไปในอนาคตไกลๆนะคะยังมีการส่องมีการสืบเขายังคงรู้สึกว่าเขาอยาก มีคู่อ่ะอยากมีคู่ใจอยากมีคู่รักนะคะสรุปนะคะของชาวราศีกุมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะตอนนี้เขาไม่ได้ take action อะไรกับใครนะคะแต่มันก็มีสองคนนี้แหละแต่คือเขาไม่ได้ take action กับใครเลยนะคะเพราะว่าทุกคนถูกลดสถานะนะคะ แล้วก็ มันพังทลายไปนะคะมันมีภาพของครอบครัวคู่รักนะคะซึ่งมัน move on ไปแล้วนะคะเป็นทางเลือกสองทางเลือกนะคะที่หลายๆคนต้องการความชัดเจนนะคะเขาเอาแต่ใจแล้วก็ผู้หญิงก็เอาแต่ใจแล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือแบบมีการโกหกหลอกลวงกันเกิดขึ้นทำให้ครอบครัวมีปัญหาสถานะนะคะโชคชะตาพาให้เปลี่ยนแปลงนะคะเขามีความหวังนะคะแล้วก็มีความคาดหวังมากๆที่อยากจะกลับไปคืนดีกับคนเก่านะคะแต่นะก็มีความลังเลใจแล้วก็ไม่เอาดีกว่านะคะคิดว่ามองหาตัวเลือกใหม่ๆนะคะหรือว่ารอโอกาสใหม่ๆดีกว่านะคะแต่ก็เจ็บช้ำกับคนใหม่นะคะคือความคิดของเขานะคิดได้แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จคิดได้แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จมันไม่มีใครเข้ามาแบบยั่งยืนนะคะเขาก็คิดจะกลับไปเริ่มต้นกับคนเก่าอยากจะไปชนะเอาใจชนะคนเก่าก็ไม่ได้อีกนะคะก็ไม่มีความสุขนะคะนั่นหมายความว่าคือตัวเขาเองน่ะดวงชะตานะ คือมันเป็นดวงที่เขาไม่ยอมผูกมัดกับใครอยากล่องลอยและดวงเขาเป็นศัตรูไม่สามารถคบใครได้นานประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคนรักเก่าคนรักใหม่นะคือดูแล้วเนี่ยยังไม่ได้ลงเอยกับใครนะคะเหมาะที่จะเป็นคนที่โสดแล้วก็ลอยไปลอยมานะคะสำหรับชาวราศีกุมนะณตอนนี้นะสำหรับคนที่มีปัญหาคนรักเก่าคนรักใหม่นะคะคือยังไม่มีใครแล้วตัวเลือกใหม่ๆก็ยังไม่เข้ามานะคะอยากมีตัวเลือกแต่ก็ยังไม่เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วนะคะเขาไม่เลือกใครสำหรับชาวราศีกุมคนรักเก่าคนรักใหม่ไม่มีใครชนะนะคะพอๆกันไม่มีใครได้นะ <laughs> โอเคนะคะดวงความรักของชาวราศีกุมเป็นแบบนี้เหตุการณ์จริงเป็นแบบนี้หรือเปล่าถูกบ้างไม่ถูกบ้างยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการดูดวงโดยรวมถ้าการดูดวงส่วนตัวเน้นที่วันเดือนปีเกิดเท่านั้นมีการเจาะแบบชั้นที่1แบบดูดวงโดยรวมแบบรายปี แล้วเจาะแบบชั้นที่2ก็คือรายเดือนเขาจะมาหาเราวันไหนมาหาเราแบบไหนมาหาเราคุยกันแล้วกลับหรือมาแล้วนอนนะไม่ว่าจะเป็นภาพตะแคงนอนหรือการยืนคุยมันสามารถบอกได้นะคะด้วยวันเดือนปีเกิดแล้วรายวันตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30เรามีโอกาสคุยกันกี่ครั้งแล้วก็เจอกันกี่ครั้งนะคะใครที่อยากดูแบบเจาะลึกแบบนี้999 บาทเหมาะสำหรับสถานะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็จะมี150 บาทแล้วก็มี499มีทั้งหมด3โปรโมชั่นใครสนใจดูดวง add LINE a_m8989 สวัสดีค่ะ